มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ที่การเจรจาสันติภาพ กลับกลายเป็นการนับถอยหลังสู่สงคราม วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของการเจรจานิวเคลียร์ที่เดิมพันสูงมากๆ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิหร่านในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คือมันเริ่มต้นด้วยความหวังเต็มเปี่ยมเลย แต่กลับจบลงด้วยการปะทะกันทางทหารที่เปลี่ยนโฉมหน้าของตะวันออกกลางไปเลย ไทม์ไลน์นี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ คือทุกอย่างมันพังทลายลงเร็วมาก เร็วแบบไม่น่าเชื่อเลย ภายในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบห้า สถานการณ์มันบานปลายแบบก้าวกระโดดเลย เริ่มจากอิสราเอลโจมตี ปุ๊บ อิหร่านถอนตัวจากการเจรจาทันที จากนั้นสหรัฐก็เข้ามาโจมตีโดยตรง อิหร่านก็ตอบโต้กลับไป กว่าจะมีการหยุดยิงความรุนแรงก็ลุกลามไปไกลแล้ว แล้วถึงแม้สงครามมันจะสั้นๆ แค่ สิบสอง วันนะครับ แต่ผลลัพธ์ของมันนี่สิ มันน่าเศร้าแล้วก็รุนแรงมากจริง ๆ ครับ มีคนเสียชีวิต มีคนต้องหนีออกจากบ้านตัวเอง นี่แหละครับ คือราคาที่ต้องจ่ายเมื่อการทูตมันไปต่อไม่ได้ มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ ทำไมเส้นทางที่ควรจะนำไปสู่สันติภาพ มันถึงกลับกลายเป็นทางไปสู่สงครามครั้งใหญ่ได้ ก็เพื่อที่จะเข้าใจว่าระเบิดมันทำงานยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปดูที่ตัวชนวนของมันกันก่อนเลยครับ โอเคครับ เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละประเด็นนะครับ มีปัจจัยสำคัญอยู่ ห้า อย่างที่ทำให้การเจรจาครั้งนี้มันล่มสลายลง เราจะดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มันตึงเครียดมากๆ ไปจนถึงผลกระทบที่มันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ เส้นตาย หกสิบ วัน หรือที่เรียกกันว่าการทูตแบบบีบบังคับ คือการเจรจามันเริ่มต้นขึ้นมาแบบไม่ธรรมดาเลยครับ มันมีเงาของการข่มขู่อยู่ตลอดเวลาเลยครับ รัฐบาลทรัมป์เนี่ยเขายื่นคำขาดให้อิหร่านเลยนะว่า ต้องเจรจาให้ได้ข้อสรุปภายใน หกสิบ วัน ไม่งั้นก็ต้องเตรียมเจอกับผลลัพธ์ที่ร้ายแรง ซึ่งแน่นอนใครๆก็รู้ว่ามันหมายถึงการใช้กำลังทหาร มันไม่ใช่การเชิญมาคุยดีๆเลยครับ แต่เป็นการบีบกันตั้งแต่ต้น แล้วที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ ในขณะที่ปากก็บอกว่าอยากจะเจรจานะครับ ประธานาธิบดีทรัมป์กลับพูดออกมาตรงๆเลยว่า อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่าน พอพูดแบบนี้ออกมาปุ๊บ มันก็เลยเกิดคำถามตัวใหญ่ ๆ ขึ้นมาเลยว่า ตกลงแล้วเจตนาที่แท้จริงของสหรัฐคืออะไรกันแน่ ฝั่งอิหร่านก็เลยมองว่า เอ๊ะ หรือว่าการเจรจานี้มันเป็นแค่ฉากบังหน้าสำหรับเป้าหมายอื่นที่มันใหญ่กว่านั้น ไปกันต่อที่ข้อที่ สอง ครับ วงจรอุบาท หรือก็คือการบีบบังคับที่มาเจอกับการเผชิญหน้า ท่าทีที่แข็งกร้าวของสหรัฐเนี่ยแหละครับ ที่มันสร้างสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาเรียกว่าวงจรอุบาทขึ้นมา ลองนึกภาพตามนะครับ คือยิ่งสหรัฐกดดันมากเท่าไหร่ อิหร่านก็ยิ่งตอบโต้แบบท้าทายกลับไปมากขึ้นเท่านั้น แล้วพออิหร่านตอบโต้กลับสหรัฐก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีก มันก็วนอยู่อย่างนี้แหละครับ กลายเป็นวงจรที่บ่อนทำลายความไว้ใจกันจน ไม่เหลืออะไรเลย แล้วสหรัฐก็ไม่ได้แค่ขู่ลอยๆนะครับ เขาแสดงออกให้เห็นเลยว่าเอาจริง ด้วยการส่งเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Gerald R. Ford ไปจ่อรอในภูมิภาคเลย ซึ่งนี่มันเป็นการส่งสัญญาณทางทหารที่ชัดเจนมากว่าคำขู่ของพวกเขาน่ะ มันมีน้ำหนักนะ แน่นอนครับว่าพอเจอแบบนี้เข้าไป ฝั่งอิหร่านก็ตอบโต้กลับด้วยคำพูดที่แข็งกร้าวไม่แพ้กันเลย พวกเขาปฏิเสธข้อเรียกร้องของสหรัฐ แล้วก็เดินหน้าเร่งพัฒนาโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองต่อไปอีก ถึงขนาดที่ว่าไปสะสมยูเรเนียมเสริมสมรรถนะระดับที่ใช้ทำอาวุธได้ ในปริมาณที่เยอะเป็นประวัติการณ์เลยนะ มันก็เหมือนเป็นการประกาศให้โลกรู้ว่า พวกเขาไม่ยอมก้มหัวให้ใคร แล้วฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันพังลงมาเลยนะครับ ก็คือการที่สหรัฐเดินหน้าคว่ำบาตรอิหร่านเพิ่ม ทั้งทำที่การเจรจามันเริ่มไปแล้ว การกระทำแบบนี้มันทำลายความน่าเชื่อถือที่มันก็เหลือน้อยอยู่แล้วให้หมดไปเลย ในมุมของอิหร่านนะ นี่มันคือหลักฐานชั้นดีเลยว่าสหรัฐไม่ได้จริงใจกับการเจรจาเลยแม้แต่นิดเดียว และความไม่ไว้ใจกันสุดๆเนี่ยแหละครับ ที่มันส่งผลไปถึงข้อเสนอที่แต่ละฝ่ายเอามาคุยกันบนโต๊ะด้วย ข้อที่ สาม ครับ พิมพ์เขียวที่มันขัดแย้งกันเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ สอง ข้อตกลงที่ไม่มีวันจะมาเจอกันได้ พอเรามาดูข้อเสนอของทั้งสองฝ่ายเทียบกันแบบนี้ โอ้โห จะเห็นเลยว่ามันต่างกันคนละขั้วเลยครับ สหรัฐเนี่ยเขาต้องการแบบดีลเดียวจบ รวบทุกอย่างไว้ในข้อตกลงเดียวไปเลย ในขณะที่อิหร่านเสนอแผนแบบค่อยเป็นค่อยไปทำทีละขั้น เพื่อค่อยๆ สร้างความไว้ใจกัน มันเหมือนกับคนสองคนนะครับ ที่พยายามจะสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแต่ดันเริ่มสร้างจากคนละฝั่ง โดยที่ไม่ได้นัดกันเลยว่าจะมาเจอกันตรงกลางที่ไหน แต่หัวใจของปัญหาจริง ๆ เลยนะครับ มันอยู่ที่ข้อเรียกร้องของสหรัฐที่บอกว่าอิหร่านต้องเลิกเสริมสมรรถนะยูเรเนียมให้เป็นศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งสำหรับอิหร่านแล้ว ข้อเรียกร้องนี้มันเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเขามองว่าการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมเพื่อสันติเนี่ย มันเป็นสิทธิ์ของประเทศเขาตามสนธิสัญญาระหว่างประเทศ การจะให้ยอมรับข้อเสนอนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการบอกให้ยอมจำนนนั่นแหละครับ ต่อไปข้อที่ สี่ ครับ แรงกดดันจากภายนอก หรือก็คืออิทธิพลและการแทรกแซงจากตัวละครอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจา คือต้องเข้าใจก่อนว่า เกมนี้มันไม่ได้มีผู้เล่นแค่สหรัฐกับอิหร่านนะครับ แต่มันยังมีผู้เล่นสำคัญอีกสองกลุ่มที่คอยจับตาดูอยู่ไม่ห่าง แล้วก็มีอิทธิพลสูงมากด้วย นั่นก็คือรัฐบาลอิสราเอล กับกลุ่มการเมืองสายแข็งในสหรัฐเองนี่แหละครับ ทางฝั่งอิสราเอลเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะนายกเนทันยาฮูในตอนนั้น เขาแสดงจุดยืนชัดเจนเลยว่า ไม่เอาข้อตกลงใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้ามันไม่จบลงด้วยการที่อิหร่านต้องรื้อโครงการนิวเคลียร์ทิ้งทั้งหมด
คือเขากลัวว่าการเจรจาที่ยืดเยื้อเนี่ยมันจะเป็นการซื้อเวลาให้อิหร่านเฉยๆ แล้วก็ขู่ไว้ด้วยนะว่า ถ้าจำเป็นอิสราเอลก็พร้อมจะลงมือเองฝ่ายเดียว
ในขณะเดียวกันที่สหรัฐเองก็มีแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศที่หนักมากเหมือนกันครับ สสจากพรรครีพับลิกันส่งจดหมายถึงประธานาธิบดีทรัมป์เลย เพื่อย้ำจุดยืนที่แข็งกร้าว พอเจอแบบนี้เข้าไป มันก็เหมือนเป็นการปิดประตูไม่ให้รัฐบาลมีช่องว่างที่จะยืดหยุ่น หรือประนีประนอมได้เลย
และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ครับ ผลพวงที่ไม่แน่นอน หรือก็คือโฉมหน้าใหม่ของสถานการณ์ในปี สองพันยี่สิบหก ที่เกิดขึ้นหลังจากการปะทะกัน
สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือ สถานการณ์มันซับซ้อนแล้วก็อันตรายกว่าเดิมอีกครับ ตอนนี้อิหร่านกลายเป็นประเทศที่รัฐบาลสายแข็งกลุ่มอำนาจเบ็ดเสร็จ แล้วก็กำลังเร่งสร้างเสริมศักยภาพทางทางทหารและนิวเคลียร์ขึ้นมาใหม่อย่างเต็มที่ ในขณะที่ฝั่งสหรัฐเองก็กำลังปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในภูมิภาค ส่วนอิสราเอลก็ยังคงเฝ้าระวังแบบไม่กระพริบตา
แต่จุดที่มันน่ากังวลที่สุดน่าจะอยู่ตรงนี้แหละครับ พออิหร่านไล่ผู้ตรวจสอบจาก ไอ เอ อี เอ ออกไปจากประเทศ มันก็เท่ากับว่า ตอนนี้ประชาคมโลกกำลังบินแบบไม่เห็นอะไรเลย คือไม่มีใครรู้ได้เลยว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านมันก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว แล้วไอ้ความไม่รู้นี่แหละครับที่มันอันตรายที่สุด เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการคำนวณที่ผิดพลาด ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่มันรุนแรงยิ่งกว่าเดิมได้
แล้วทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้าง
เราได้เห็นแล้วนะครับว่าการทูตแบบบีบบังคับ บวกกับความไม่ไว้ใจกัน บวกกับข้อเรียกร้องที่ไม่มีใครยอมใคร แล้วก็มีแรงกดดันจากภายนอกเข้ามาอีก มันคือส่วนผสมชั้นดีที่นำไปสู่ความขัดแย้งได้เลย และทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามสุดท้ายที่ยังไม่มีใครตอบได้เอาไว้ว่า ในสถานการณ์ที่มันเปราะบางขนาดนี้ สงครามครั้งใหม่ที่อาจจะใหญ่กว่าเดิม มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วจริง ๆ หรือ